Frontier Technology เป็นศาสตร์และเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญสำหรับบุคลากรที่จำเป็นจะต้องป้อนสู่ตลาดแรงงาน และก็ภาคธุรกิจในยุคปัจจุบัน ผู้เรียนสมัยปัจจุบัน นอกจากจะมีความต้องการนะครับที่จะต้องเรียนทางด้าน Soft Technology จำเป็นที่จะต้องมีความต้องการและมีความรู้ทางด้าน Hard Technology แขนงวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้จัดการเรียนการสอน โดยมุ่งมั่นที่จะสร้างผู้เรียนให้เกิดความรู้ ทางด้านการวางแผน การออกแบบ การอำนวยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เรามีชุดวิชาที่จะต้องการให้ผู้เรียนสามารถที่จะไปทำงานในภาคอุตสาหกรรม และเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เป็นอย่างดี ผม ในฐานะที่เป็นคณาจารย์ที่ทำการจัดการสอนได้รับผิดชอบชุดวิชา 97421 ประสบการณ์วิชาชีพเทคโนโลยีวิศวกรรมการผลิตและการจัดการ ซึ่งชุดวิชานี้เป็นการบูรณาการของศาสตร์ความรู้ต่างๆ ทั้งศาสตร์ความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์ และศาสตร์ความรู้ทางด้านการบริหารจัดการ รวมทั้งศาสตร์ความรู้ของการอำนวยการใช้เทคโนโลยี ทั้งเทคโนโลยีอัตโนมัติในยุคของเทคโนโลยี 5.0 ซึ่งเป็นการถ่ายผ่านของเทคโนโลยี 4.0 เทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของ Hard Technology ซึ่งอำนวยการผลิต และก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มุ่งมั่นที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการวางแผน ทรัพยากรทางการผลิตต่างๆ ตั้งแต่คนวัตถุดิบต่างๆ เพื่อให้เกิด productivity สูงสุด ชุดวิชา 97217 พื้นฐานทางวิศวกรรมเครื่องกลสำหรับเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เป็นชุดวิชาที่จะทำให้ผู้เรียนเมื่อเข้ารับการเรียนการสอนแล้ว จะมีความมั่นใจและมีทักษะที่จำเป็น สามารถไปปฏิบัติงานภายใต้วิชาชีพที่มีความเกี่ยวข้องได้ ผู้เรียนสามารถวางแผนไม่ว่าจะเป็นวัสดุเครื่องจักรที่มีความแข็งแรงมาก รวมถึงสามารถที่จะ ทำการ บริหารจัดการทางด้านพลังงาน เพื่อให้เกิดการลดพลังงานและได้เอาพุตที่มาก ชุดวิชานี้จะต้องประกอบด้วยองค์ความรู้พื้นฐาน เช่น กลศาสตร์ พื้นฐานทางด้านการสั่นสะเทือนเชิงกล พื้นฐานทางด้าน Solid Mechanics รวมถึงพื้นฐานทางด้านการแลกเปลี่ยนและการถ่ายเทความร้อนซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพลัง